Madness Combat ตอนที่1แหมวันนี้ ช่างรู้สึกสบายจริงๆเลย แล้วก็ได้นั้นละมาตกแต่งสักหน่อย มา โอ๊ย กดจะเต้นด้วย เอามา โอ๊ย เอ้ย มึงทะเลาะวิวาทอะบุเดะไอ้ โอ้ย อันนี้ เอาโอ้ย ไอ้ตายซะ บี โอเค คิดออกแล้ว ฉีกหัว โยนลูกบอลลิงอ่ะ เอาไป เอาไป ไป นี่ เฮ้ย กูระเบิดได้ละ โอ้ย เอาไปลูกเลยนะ โห ข้าคือจีบัส อะไรวะน่ะ เอาตัวอะไรอ่ะ นี่ยิงพวกความมั่นใจจะตาย มันนั่นมันกลางเขตไม่ใช่เหรออ่ะ เจอไม่อีกตัวดีกว่า มานี่ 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 เอาหัวมา เอาไป โอ๊ย อ่ะ มานี่ ทุ่ม อ่ะ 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 เฮ้ย ต่อย ต่อย เอา โอ้โห เป็นแม่เลย เฮ้ย ลูกปืนใหญ่ของฉันพร้อมแล้วสินะ ไปเลย เอ้ย หลบ เอ้ย หลบ เอ้ย ยิง ยิง เอ้ย โอ้โห มาเป็นฝูงเลย นี่ลูกซองสักนิดนึง อ่ะ นี่ ปลอดใจไหม นี่ มีด อ่ะ ปืนคู่ อ่ะ เข้ามา เข้ามา อ่ะ นี่ เอาไป เอาไป ทุกคนได้เท่าเทียมกัน ตายเท่ากัน มีเต็มหน้าเลย เอ้ย วิทยุอยู่ไหนนะ อ๋อ นั่นไงวิทยุ เจอแล้ว อ่ะ ไม่ต้องเด็ด กูเจอคนเดียว ตื้อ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  อันนี้เติมเองนะ หลังจากนั้นในวันนั้น เราก็ฆ่าพวกเขาจนหมดเลย และตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะทำสิ่งที่ดี แล้วทุกคนตายกันหมดถ้าไม่นับซอมบี้นะ